แจกเทคนิคทำอนิเมะรวมฉากและใส่เอฟเฟกต์ทำยังไง ไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเลยเปิดโปรแกรม Adobe After Effects หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และคลิปนี้เนี่ยเราก็จะสอนกันแบบช้าๆ ชัดๆ และเข้าใจง่าย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกกับการทำแอนิเมชันไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็กดโอเคตรงนี้ไปเลยอ่าตรงนี้เนี่ยเราก็กากบาทปิดไป แล้วกด New Composition ไปเลย Composition หรือ Composite เนี่ยก็คือการเอาตัวละครฉากหลังและเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมารวมมา comp เข้าด้วยกันนะครับ เราจะเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าคือการ comp นั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ย composition name นะครับ ก็ให้ตั้งว่าอะไรก็ได้เลยตามใจคุณ ตรง preset เนี่ยก็ให้เราเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ขนาดหน้าจอก็ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เลยนะครับ เป็นขนาดในแอนิเมชันของเรานะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ เฟรมเนี่ยก็คือ frame rate ที่อุตสาหกรรมแอนิเมชันส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้กันนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะปรับได้นะครับ เราจะปรับเป็น หนึ่ง นาที หรือกี่นาทีก็ได้ตามฉากที่เราเอามา comp กันนะครับ กดไปเลยโอเค step แรกเลย ให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะ แล้วคลิกขวากดมาที่ import file เราก็จะเอาไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเตรียมให้พร้อมสรรพไว้ก่อน ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นไฟล์ไททันละกันนะครับที่ผมเคยทำไว้แล้ว พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพเรียงกันหลายอันนะที่เรา Export มาจาก Clip Studio เนี่ยก็ให้เราทำการลากเมาส์ค้างลงมาคลุมทั้งหมดแบบนี้นะ แล้วติ๊ก พี เอ็น จี Sequence นะครับอ่าแล้วกด Open มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะทางซ้ายมือนะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบ frame rate อยู่ ให้เราปรับเป็น ยี่สิบสี่ นะครับทำตามผมได้เลยนี่ ให้เราเลือกหา Main ตรงนี้นะ Interpolate Footage แล้วก็ Main ปรับเป็น ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ เพราะเราจะใช้ ยี่สิบสี่ เฟรม และอันนี้เนี่ยเราก็ตอนที่เราทำแอนิเมชันเนี่ยเราตั้งไว้เป็น ยี่สิบสี่ frame rate ด้วย ผมก็เลยเลือกเป็น ยี่สิบสี่ นะ บางอันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมเท่ากับไททันเอเลนอันนี้นะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ Import ไฟล์ต่อเอาอันอื่นมาต่อ ลากคุมเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ฝุ่นหินที่ผมทำมานะฮะ กด พี เอ็น จี Sequence Open มาอันนี้เนี่ยผมก็จะเอาฉากหลังเข้ามานะครับ ฉากหลังที่ทำเตรียมไว้เอ้ต่อไปก็จะเป็นฝุ่นควันนะ เป็นฝุ่นอีกรูปแบบหนึ่งนี่จะเป็นฝุ่นแบบ พี เอ็น จี นะอ่ากดเลือก Open ไม่ต้องติ๊ก พี เอ็น จี Sequence นะทั้งฉากหลังแล้วก็ฝุ่นนะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นรูปเปล่าๆรูปเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เอาทำการนะครับ เอาฉากหลังเนี่ยนะ คลิกที่ฉากหลังตรงนี้ลากลงมานะครับ คลิกค้างลากลงมาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยจะการทำงานก็จะเหมือนกับ layer เลยในโปรแกรมวาดรูปต่างๆนะครับ นี่ฉากหลังก็จะเอาลงมาตรงนี้ไททันเอเลนเข้ามา ถ้าเราเอาไททันเอเลนไว้ด้านบนเนี่ย มันก็จะทับฉากหลังแบบนี้นะ อ่า เห็นไหม ก็คือมันเรียงกันเป็น layer ซ้อนขึ้นไปนั่นเอง เราก็ทำการปรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงที่เมาส์ผมอยู่เนี่ย กดคลิกลากค้างลงมาให้ถึงตรงนี้พอ เราจะทำการ comp กันภายในไม่เกิน สาม วิตรงนี้นะ นี่ก็เป็นฝุ่นควันนะ ฝุ่นควันไฟล์ พี เอ็น จี พื้นหลังใส เรายังไม่ได้ทำการใส่แอนิเมชันอะไรนะ มันก็เลยยังเป็นนิ่งๆอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หินแบบหินกระเด็นนะ หินก้อนใหญ่ อ่า ลองลองลากเข้ามา play ดูซิ กด play เนี่ยก็ให้กด Space Bar นะ มาดูกันว่ามีอะไรที่เราทำได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยกดปิดตาเนี่ย อ่า มันก็จะปิด layer ซ่อน layer ไว้นะ อันนี้ก็ layer mode นะครับ normal อะไรต่างๆ ก็จะเหมือนของโปรแกรมวาดรูปเลย มี add overlay multiply เอาไว้ทำการแต่งภาพอะไรต่างๆได้ด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหม layer mode add overlay อ่ะลองกดดู กดเป็น add เห็นไหมตรง layer ฝุ่นมันก็จะสว่างเห็นปะอ่า แล้วเราก็ Ctrl Z กลับไป ขอเป็น normal เหมือนเดิม เราก็จะมาเริ่มทำการ comp กันเลยนะครับ พอเรามาวางเรียงแบบนี้แล้วเนี่ย ตรงตัว A lens เนี่ย คือจริงๆมันแอบกลับด้านนะ ตอนที่ผม export ออกมานะ ก็ให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มที่ลูกศรตรงนี้นะ อ่า แล้วก็มาตรงที่ scale นะครับ นี่เอาเมาส์คลิกลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็ คลิกไอ้นี่ออกไปด้วย สัญลักษณ์ลิงก์กัน อ่า คลิกออกไปปั๊บ ใส่ลบดู ปุ๊บ อ่า มันก็จะกลับด้านให้เราแล้ว หรือว่าบางทีถ้าเราแบบอยากคีย์ลัดก็กด S นะครับ จะมาที่สเกลตรงนี้ได้เลยเห็นไหม มาเราจะทำการกลับด้านหินด้วย หินมันก็จะแบบเด้งแบบกลับด้านแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการใส่เอฟเฟกต์หรือ preset ต่างๆแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์มาตรงขวามือบนตรงนี้ จะเจอคำว่า Effect and Preset นะครับ กดเข้าไปเลยก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายในนี้นะครับ เราก็สามารถลองเล่นได้นะ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เช่นเราเปิดที่ blur ตรงนี้เนี่ยก็จะมี blur หลายอย่างให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือก Gaussian Blur ก็ได้ ลากเข้ามานะ ลากเข้ามาใส่ตรงนี้จะดีกว่านะ ตรง layer เห็นปะ ซ้ายล่างตรงนี้ เอามาจ่อให้แบบมันขึ้นเทาๆแบบนี้นะ ปึ๊บ อ่า เอฟเฟกต์ก็จะทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มาตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะ ตามเมาส์ผมนะ ลองปรับเล่นดู เห็นไหมพอเราปรับตัวเลขมันก็ไททันเอเลนของเราก็จะเบลอนะ กดติ๊กตรงนี้ก็จะทำให้แบบขอบพิกเซลอะไรมันดูดีขึ้นอะไรแบบนี้นะ ก็ลองปรับเล่นได้ ตรงนี้ก็ปรับได้อะไรได้นะ ก็ทำให้ดูเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับสำหรับการเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆมาใช้นะ ถ้าเราไม่เอานะครับ ก็กดที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะ แล้วกดลบที่คีย์บอร์ดได้เลยปุ๊บ มันก็จะหายไป อ่า มาคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาลองทำกันจริงๆเลยนะครับสำหรับ step ที่ผมใช้นั้นเทคนิคมีอะไรบ้างมาดูกันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้เป็นเอฟเฟกต์ โอ แอล เอ็ม Plugin นะครับ เอฟเฟกต์ โอ แอล เอ็ม Plugin อันนี้ก็คือจะช่วยทำให้เส้นสีดำของตัวละครเนี่ยเส้นดู smooth มากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับเลขหกเนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วเราลองดูซูม <laughs> ดูเส้นกันนะครับเห็นป่ะเส้นมันจะ smooth มากขึ้นนะแล้วเดี๋ยวผมลองกดปิดเอฟเฟกต์ดูก็คือเอาเมาส์มากดตรงคำว่า เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะอ่าเอฟเฟกต์ก็จะไม่แสดงนะครับเห็นป่ะเส้นมันก็จะแบบเป็นเส้นขั้นบันไดนะดูไม่สวยแต่พอเราใช้ปั๊บอ่าปรับเป็นศูนย์แล้วก็กดใช้ปั๊บอ่าเส้นดู smooth ขึ้นมาทันทีนะครับก็เอฟเฟกต์ โอ แอล เอ็ม Smoother เนี่ยมันจะไม่มีมาให้กับในโปรแกรม Adobe After Effects นะเราต้องไปหาโหลดมาเพิ่มนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันต่อนะครับผมขออธิบายวิธีการฝึก comp ที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็คือการที่เราเนียนทำตามในแบบอนิเมะที่เราชอบนะครับผมก็ไปดูสีดูวิธีการทำอะไรต่างๆของในอนิเมะ Attack on Titan Final Season เลยนะครับซึ่งเป็นซีซั่นที่ผมชอบนะผมก็ลองพยายามทำเลียนแบบเนียนอนิเมะนะครับพยายามไปดูช็อตต่างๆในอนิเมะนะครับว่าเขามีการวาดแบบไหนใช้เส้นขนาดเส้นเท่าไหร่ใช้สีอะไรเราก็ไปดูดสีจาก character sheet มาแล้วก็มาใส่นะครับในตัวละครที่เราฝึกทำเนาะฉากหลังอะไรต่างๆก็ด้วยนะครับผมหรือเพิ่มเติมนะครับให้เราลองหาช็อตต่างๆในมังงะที่แบบอนิเมะยังไม่ได้เอามาทำเนี่ยแล้วเรามาลองแบบเลียนแบบเอาช็อตมังงะนั้นมาทำเป็นอนิเมะก่อนที่อนิเมะจะฉายนะครับแบบว่าลองเอามาฝึกทำแล้วก็ดูสีของแบบจากซีซั่นที่แล้วมาลองฝึกใช้ทำเป็นแฟนแอนิเมชันได้นะครับการที่เราเลียนแบบการ comp แบบอนิเมะเนี่ยเราก็จะได้แบบศึกษาวิเคราะห์แบบเทคนิคต่างๆว่าในอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรบ้างมาเราลองกด Space Bar Play ดูแอนิเมชันของเรานิดนึงผมคิดว่ามันดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับก็เลยว่าจะเพิ่มให้ไททันเอเลนเนี่ยค่อยๆเดินเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้นนะครับมาเราจะมาลองทำกันนะครับเห็นไหมตอนนี้มันเป็นภาพนิ่งอยู่แล้วก็จะทำให้แบบมันดูเดินขึ้นลงขึ้นลงนะ step ก็คือให้เรามาเอาเมาส์มาติ๊กตรงลูกศรตรงนี้เหมือนเดิมนะปุ๊บมันก็จะมีเป็น position นะก็ขยับตำแหน่งนะครับก็ให้เราลองเอาเมาส์มากดตรง position ก่อนนะแล้วก็ลองเอาเมาส์ลากเห็นไหมลากขึ้นลงเห็นไหมตำแหน่งสังเกต position ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับส่วน scale เนี่ยก็ปรับขนาดได้อะไรได้เห็นไหมมันก็จะบีบให้เล็กลงกดสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้เนี่ยพอเรา scale อ่ะมันก็จะแบบเห็นปะไม่บีบอะไรทั้งสองด้านตัวเลขก็จะลดไปพร้อมกันเรามาลองเล่นกันนิดนึงนะให้ดูเป็นคอนเซปต์ก่อน rotation ก็หมุนเป็นเบรเบดอะไรแบบนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรอบนะครับรอบในการหมุนว่าอยากให้หมุนกี่รอบมามาเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนิดนึงดูเป็นคอนเซปต์เพิ่มนิดนึงอ่าเราก็กด ลากเฟรมเส้นสีน้ำเงินมาที่เฟรมแรกสุดอันนี้นะ แล้วกดรูปนาฬิกาด้านหน้าปุ๊บ แล้วก็ลากมาที่ สาม วิตรงนี้นะ แล้วก็กดที่จุดตรงนี้นะปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ลองปรับให้มันหมุนดูสมมุติประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วส่วนตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบในการหมุนนะครับ อันนี้ถ้าเราปรับเป็น หนึ่ง มันก็จะหมุน หนึ่ง รอบนะ แต่ถ้าเราใส่เป็น ห้า Space Bar Play กันดู มันก็จะหมุนเป็นเบเบดเลยโอ้โหอะไรแบบนี้นะ อาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เราต้องรอให้เส้นสีเขียวมันเต็มนะ ภาพถึงจะเล่นได้แบบไม่กระตุกเนาะ เครื่องมืออะไรต่างๆ คอนเซปต์มันก็จะประมาณนี้นะ มากดที่นาฬิกาอันแรกแล้วกดอันหลังปั๊บ แล้วก็ปรับตัวเลข คล้ายๆกับโปรแกรมตัดต่อของ Premiere Pro เนาะ เอาเมาส์มาติ๊กไอ้ที่เป็นวงกลมซ้อนอันหลายอัน ก็คือมันจะทำให้แบบ เห็นปะภาพมันดูแบบเบลอๆเวลาแบบมีความเร็ว opacity เนี่ยก็เหมือนเดิมง่ายๆเห็นปะปรับจาง หนึ่งร้อยอะไร พอเรารู้คอนเซปต์แล้วทุกคนก็พอเดาได้แล้วแหละว่าผมจะทำให้เดินยังไง ก็นะ วิธีทำก็ง่ายๆ มาเอาลากเส้นสีน้ำเงินมาอันแรกสุดนะ เหมือนเมื่อกี้ ติ๊กนาฬิกานะครับ แล้วก็ลากมาเฟรมถัดไปนิดนึง แล้วก็กดจุดนะ เหมือนที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พอจุดอันนี้เนี่ยเราก็เลื่อนรูปตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ยเราลองเห็นป่ะ มันก็จะดูแบบวึบเดินขึ้น อ่า แล้วเราก็ลากมาอีกนิดนึง ลากรูปลงก็ได้ ฟึบ เดินลง ก้าวเท้าแรก ก้าวเท้าสอง ก้าวเท้าสาม อ่า เอาขึ้นต่อ อ่า เราลองเพลย์ดู อืม มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ แล้วเราก็ติ๊กไอใส่ให้แบบว่าการเคลื่อนไหวดูเบลอเข้าไป มันก็จะดูสวยมากขึ้น อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นคอนเซปต์ตัวอย่างนะ อาจจะไม่เนียบมากนะครับ มาตอนนี้เราก็ปรับตัวละครของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาปรับพื้นหลังให้เข้ากับการเดินของ Attack on Titan Eren กันนะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์นะครับมาติ๊กตรงสี่เหลี่ยมช่องสุดท้ายตรงนี้ มันจะเป็นการเปิด ทรี ดี Mode นะครับ แล้วก็ให้มาติ๊กตรง View หนึ่ง ตรงนี้มาเป็น Two View Horizontal อย่างนี้นะ เราจะทำให้มันแบบว่าดู parallax ดูพื้นหลังไกลกันออกไปนะ ล็อก layer ไว้นะ เราจะไม่ทำการไปยุ่งกับ layer ตัวละครเอเลนเนาะ แล้วก็ให้เราคลิกขวาพื้นที่ว่างนะ ในตรงส่วน layer ตรงนี้มาที่ New แล้วก็ Camera เลย กดโอเคเลย อ่า อันนี้เราก็จะทำการเป็นใช้ Layer Camera แล้ว มีกล้องเข้ามาช่วยแล้วนะ ก็เปิดทุกอย่างให้เป็น ทรี ดี Layer ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่พื้นหลังนะ แล้วก็เอาเมาส์มาติ๊กตรงนี้นะ มากดที่ Layer พื้นหลัง แล้วกด Shift ด้วย แล้วก็เอาเมาส์ไปจ่อให้มันเห็นตัว Z อย่างนี้นะ ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะมีลูกศรอยู่นะ เห็นป่ะ มันจะเป็น ทรี ดี Mode พอเราขยับตัว Z เราสังเกตจอขวาตรงนี้เนาะ เห็นปะ มันก็จะดูแบบไกลออกไป แล้วซูมเอาออกมาหน้าจอ top view หน่อยตรงนี้นิดนึง จอซ้ายจะเป็นจอ top นะ จอขวาจะเป็น Active Camera เนาะ จอโดยรวม แล้วก็ขยับฝุ่นนะ อันนี้เราทำการขยับฝุ่นนะ ดูจอขวา แล้วก็เราก็ขยับ layer หินด้วย layer หินกระเด็น แล้วเราก็ต้องมาขยายพื้นหลังอะไรให้มันเรียบร้อยนะ ก็กดที่ layer พื้นหลังนะครับ แล้วกดตัว S เนาะ จะเป็นการสเกลพื้นหลังอะไรต่างๆ แล้วเราก็ปรับให้มันมีขนาดเต็มจอแบบปกติให้ปิดสีดำไป อ่า แล้วกดนาฬิกาไปด้วย ล็อกไว้เลย อ่า คราวนี้เนี่ยเราก็มาที่ตัว P อีกครั้ง มันก็จะมีค่าระยะลึกมาแล้ว กดตัวนาฬิกาอันแรก แล้วก็มาที่อันสุดท้ายตรงนี้นะ ก็เวลาเอเลนเดินนะ ทุกอย่างมันก็จะดูแบบไกลออกไป เพราะฉะนั้นเวลามาตอนแรกเนี่ย ตอนก่อนที่จะเดินเนี่ย พื้นหลังมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆก่อน อ่า แล้วก็มาปรับระยะลึกกันต่อ มา อันนี้ก็จะเป็นพื้นหลัง กดที่ลูกศรแกน Z กดชิป ขยับพื้นหลังให้มาใกล้ๆนี่ ก่อนเริ่มเดินอยู่ใกล้ พอไปสุดท้ายก็คือไกลออกไป แต่ว่ามันก็จะมีแบบติ๊ก อันนี้คืออันสุดท้าย เห็นป่ะ พอเราขยับ เอาเมาส์ไปลากปรับตรงนี้ จุดสีน้ำเงินก็ทำงานนะครับ เห็นป่ะ มันก็คือเหมือนเราทำการขยับมันอยู่ อ่า พอเราเพลย์เห็นไหม มันก็ดูสมจริงแล้ว เอเลนค่อยๆเดิน แล้วกล้องพื้นหลังมันก็ดูไกลออกไปนะครับ แต่อาจจะดูเร็วไปหน่อยนะ เพราะอันนี้ผมลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ ต่อไปเราก็จะทำให้การเดินของไททันเนี่ยมี Impact มากขึ้น เราจะใส่หินกระเด็นเข้าไปให้กับในการเดินของแต่ละก้าวของไททันเอเลนเนาะ อันนี้เป็นฝุ่นเนาะ อยู่ไกลสุด อันนี้หินกระเด็นก็จะเป็นอันนี้ก้าวแรกเห็นป่ะ ตัวกดลงตรงนี้ แล้วก็พยายามเลื่อนหินขยับให้ตรงกับก้าวเดินเนาะ พอตรงนี้ อ่า มันลง แล้วก็กด layer หินกระเด็นกด Copy อย่างนี้นะ Ctrl C แล้ว Ctrl V กดตัว R อ่า อันนี้ผมก็อยากให้มันเอียงในลักษณะประมาณนี้เนาะ ขยับให้แบบกระเด็นลักษณะนี้หน่อย ก็ให้เรามาที่ Effect นะครับ แล้วก็มาใช้ Gaussian Blur นะฮะ step เดิม ทำให้มันดูเบลอ เราจะใช้ความเบลอกบสิ่งที่เราวาดเผาไว้ นี่พอเราเห็นไหมปรับเบลอมันก็ดูดีขึ้นนะ ดูแบบเป็นหินกระเด็นใกล้กล้องแล้วแบบมีความภาพเบลอนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องแบบเสพ <laughs> anime เสพหนังอะไรนิดนึงนะ แบบพยายามแบบอ่าตกแต่งภาพศึกษาจาก anime ให้มันดูสวยๆเข้าไว้เนาะ เราพยายามอย่าให้หินมันกระเด็นซ้ำกันเนาะ แบบกระเด็นแบบ step เดิมอะไม่สวย ต่อไปเราก็จะมาทำให้ฝุ่นปลิวกันนะครับ เราก็จะใช้ตัว P เลย นี่ แล้วก็ติ๊กไว้ที่เฟรมแรกอันนี้ ซูมหน้าจอออกมาไกลๆหน่อย เพราะว่าแบบไอ้ฝุ่นที่เราทำไว้อะนะ นี่โอ้โห มันแบบอันใหญ่พอควรเลยครับที่ผมทำนี่ จะได้แบบเหลือพื้นที่ไว้ในการแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไว้ให้ฝุ่นปลิวนะ เพราะตอนที่ผมวาดฝุ่นปลิวเนี่ยผมคิดไว้แล้วเนาะ กดที่เฟรมแรกให้มันมาตรงนี้ ลากมาสักแบบนี้ แล้วไปที่เฟรมสุดท้าย ลองลากดู ปึ๊บ แล้วเราลอง play ดูสิ อ่า ฝุ่นมันก็จะปลิวลักษณะนี้นะ แต่แบบว่ามันปลิวไปผิดด้านหน่อย ผมอยากให้ปลิวไปทางขวาเนาะ แล้วก็เลื่อนอันแรกมาตรงสุดท้ายแทน แล้วเอาอันสุดท้ายไปอันอันแรกอย่างนี้เนาะ พอเราเล่น อ่า มันก็เลื่อนไปในทางที่เราต้องการแล้ว มาคราวนี้เรามาทำเลเซอร์ที่ตากัน ก็มาที่ เอ่อ layer เอเลนอันนี้นะ นี่ แล้วก็กด layer แล้วก็มาที่ pre-compose ใส่เลย Titan อ่า กดโอเคไปเลย แล้วเราก็ double click เข้ามาตรงนี้ ก็มาดูตรง test test ก็คือจะเป็นรวมทั้งหมด Titan ก็คือจะเป็นอันนี้นะที่เราเพิ่งสร้างมา ก็ให้เราทำการคลิกขวาพื้นที่ว่างนะ แล้วก็ new solid เลือกสี สีเขียวไป น่าจะเขียวประมาณนี้แหละ ผมลองจิ้มจิ้มเลือกดูเนาะ ให้เรามาที่เครื่องมืออันนี้นะ จากสี่เหลี่ยมเราเลือกเป็นวงกลม แต่เดี๋ยวก่อน opacity นะ ปรับเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซูมไป หาตาของเอเลนนะครับ จากตาขาวค่อยๆแบบมีในตาเข้ามา แล้วเราก็นี่ใช้วงกลมวงไว้ อ่า ก็ให้เรามาที่ Mark หนึ่งนะ Feather หรือว่าทำการกดลูกศรนะ ถ้ากดลูกศรมันก็จะเห็นทุกอันนะ ลองปรับตรงจุด พยายามเลือกเป็นเมาส์ก่อนนะ แล้วก็ปรับจุดตรงนี้ อ่า ขยับให้มันตรง Feather แล้วก็ปรับสัก นี่ สัก สิบสอง แล้วกันให้กรอบมันเนี่ย <laughs> กรอบ ขอบมีความฟุ้งนะครับ จะได้แบบ เฮ้ย ตามีแสงสว่างขึ้นมาแล้ว Layer Mode นะครับ ปรับเป็น Overlay ไหม Overlay Overlay เห็นเปล่าวะ แล้วก็กดตัว T นะ ปรับตามความชอบ หามาที่ตาเหลือกปั๊บ กดตัว T ไว้ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยคือจะเห็นให้เห็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่แบบก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่มันจะเหลือก เอาให้แบบเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย นี่ แล้วพอตามันเหลือกปั๊บ แสงก็ค่อยโผล่มา นี่ หรือว่าแบบจะ Ctrl C Ctrl V อ่า แล้วก็ปรับเป็น Add อ่ะ ทีนี้ก็กดเป็น อันนี้ไว้นะ Layer ทรี ดี ไว้ก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็กดพวกนี้ไว้ด้วย อ่ะ แล้วเรากลับไปหน้า test ดู นี่ก็จะเป็นแบบนี้โคตรเท่ไอ้น้องเอ้ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพึ่งรูป ref นะครับ ลองเก็บรูป ref จากช็อตที่เราจะเอามาทำดูนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อตที่เอเลนจะประจันหน้ากับไลเนอร์นะ ที่ผมคิดว่าแบบจะเอามาทำเป็นเรียนเนียนใน anime เนาะ นี่อันนี้ก็แบบต้องสังเกตนะ เห็นปะรูปมันจะดูมีฟิลเตอร์อะไรสีเหลืองๆหน่อย รูปสองก็โอ้โห ด้านบนตรงขอบบนก็จะแบบมีเป็นแสงพระอาทิตย์หน่อย ภาพมันจะดูเหมือนแบบทรายๆ มีแบบฝุ่นเหลืองๆปลิวอะเนาะ ก็พยายามฝึกสังเกตนะครับ ก่อนที่เราแบบจะมาแต่งรูปกันอะนะ พื้นหลังกำแพงเนี่ยเห็นไหม ผมก็แบบเฮ้ยเห็นช็อตนี้แล้วก็เฮ้ยลองเอามาฝึกทำดู ผมก็พยายามเลียนแบบสีกำแพง สีท้องฟ้า แต่อาจจะแบบสีไม่ค่อยใกล้มากนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพยายามมาลองแต่งให้มันดูคล้ายๆแบบนี้กันนะ คราวนี้เนี่ยเรามาลองทำกันนะครับ มาเราก็จะทำการแบบทำแสงบนท้องฟ้าตรงนี้ก่อนเลย ก็มา New Solid ปึ๊บ เลือกสี เฮ้ย สีมันจะโซนประมาณตรงนี้นะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจก็กดดูดสีจากภาพได้นะครับ ก็ให้เราใช้เครื่องมือนี่ เปลี่ยนจากวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ลากค้างด้านบนตรงนี้นะ ปรับ feather สักประมาณนึง แล้วปรับ normal ให้เป็น lighter color นะครับ หรือว่าปรับตามความชอบของเรา ก็ลองทีกดตัว T ปรับแสงสีดู อันนี้เนี่ยผมว่าผมจิ้มสีผิดไปนิดนึงว่ะ <laughs> แล้วก็ลองมาที่ layer solid setting อะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็ปรับไปทางเหลืองกว่านี้หน่อย อันนี้มันไปส้ม นี่มาทางเหลืองตรงนี้น่าจะโอเค กดโอเคดูปรับ lighter color อะไรแบบนี้ อ่า มันก็จะแบบมีความเป็นแบบแสงดวงอาทิตย์ด้านบนละคลิก layer ที่ล็อกไว้ อ่า เราก็จะสามารถเลือก new ได้เหมือนกัน มาที่ adjustment layer ใส่ Gaussian blur ลงไป ปรับสัก ห้าสิบ แล้วกัน คลิกไว้ด้วย แล้วก็มาที่ overlay นี่ เฮ้ย เห็นป่ะ มันก็จะดูแบบเป็นฟิลเตอร์ anime แล้วเราก็กดตัว T ปรับสัก สี่สิบสาม อ่า มันก็จะดูแบบสีฟุ้งๆ สีสวยละ ก็ step เดิมเราจะใช้เป็น adjustment layer ในการแต่งสีซะส่วนใหญ่นะ แต่งภาพ แล้วก็เลือกวงกลมนะ แสงพระอาทิตย์ ปรับเป็น multiply หน่อย เราจะทำให้ภาพตรงอื่นมันดูเข้ม แต่ไอตรงในวงกลมไม่ไม่ค่อยเข้มอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ปรับ F กด F ปรับ feather เข้าไป หาเครื่องมือ curve นะครับ แล้วก็ปรับให้มันลงตรงนี้ ปรับสีแดงขึ้นอะไรก็ว่าไป ปรับให้มัน invert ออกไปทางอื่น อ่า ปรับ feather แล้วก็ตัว T ไป ก็ลองแต่งๆดูนะ เออ มาแล้วเราก็จะมาทำให้ภาพสีเหลืองกัน ก็ New Solid เลย เลือกไปที่สีเหลืองไปเลยเว้ย จะเอาเหลืองจะจัดไปเลย กดโอเค โอเคไป ปรับเป็น เก้า ดู ลอง เก้า อันนี้ lighter color อันนี้ก็ผมก็ลองทำจากความทรงจำที่ผมเคยทำนะ เห็นไหมภาพก็ดูเหลืองขึ้นแล้ว แต่จะเหลืองเกินไปเปล่านะ ต้องลองไว้ด้านล่างดูซิ อืม ภาพเหลืองแล้ว แต่ผมว่าแม่งเหลืองไป ก็อาจต้องปรับลดนะ นี่สักสามดู อ่า มันก็ดูแบบดูเข้านะ ดูใกล้กับบรรยากาศ แต่สีตาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับสีเลเซอร์ตาของเอเลนมากนักเนาะ จริงๆก็ยังมีอีกหลายเทคนิคที่ทำได้นะครับผม มาเดี๋ยวผมลองอีกเทคนิคนึง New Solid ดูสีท้องฟ้ามา ปึ๊บ กดโอเค อ่า แล้วก็ปรับเป็น Layer Color นะครับ ลองปรับสักให้เหลือสัก สิบห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ opacity อะไรแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ดูดีขึ้นได้นะ โอเค การ comp คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับเทคนิคที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นฉาเอ้ย เป็นสาย แอนิเมชั่นนะครับ อยากจะทำอนิเมะเป็นของตัวเอง อะไรงี้เนี่ยก็ลองทำตามดูเป็นแนวทางได้นะ ก็เป็นเทคนิคที่ผมแบบทำตอนที่แบบฝึกทำแอนิเมชันนะครับผม คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคการ comp คร่าวๆนะครับ มันก็ยังจะมีอีกหลายเทคนิคมากมายที่สามารถทำได้ และผมก็ไม่สามารถเอามาอธิบายได้หมดในคลิปนี้นะครับ ไว้ยังไงเนี่ยคลิปนี้มีผลตอบรับดีเนี่ยผมก็จะทำขึ้นมาอีกนะครับ ก็เราไว้จะทำเป็นแบบมีเป็นเทคนิคแจกเทคนิคลับในระบบสมัครสมาชิกของช่องด้วย ก็ยังไงก็อย่าลืมมาสมัครสมาชิกเพื่อที่จะรอติดตามเทคนิคลับจากผมกันได้นะครับผมอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ Ctrl S Save นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับ Export Add to Render Queue นะครับ เราก็จะทำการ render การ comp นี้ออกมาเป็นวิดีโอนะครับ แล้วเอาไปตัดต่ออะไรกันต่อนะ วางเรียงฉากต่างๆนะครับอ่าให้เรามาที่ Format Output ตรงนี้นะ เออ ปรับเป็น Apple ProRes สี่สองสอง นะครับ โอเค โอเค ปรับตามผมเลย แล้วก็ Test เอ็ม โอ วี อันนี้เนี่ย เราก็ไว้ในที่ดาวน์โหลดนะ ปรับเป็น Titan ตั้งการตั้งชื่อไฟล์ของไอ้ไมค์มา <laughs> แล้วกด Render นะครับ แล้วก็รอ Render ให้เสร็จนะครับผม คลิปนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีเทคนิคอะไรต่างๆ อีกมากมายนะฮะ ตามที่ผมกล่าวไปในข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้เย้ รอติดตามคลิปต่อไปเลย หรืออยากให้ทำเอ่อคอนเทนต์อะไรก็เม้นต์มาด้านล่างนะครับ เราก็เข้าไปหาดูตรงดาวน์โหลดเลยที่เราเมมไว้ แล้วก็นี่ <laughs> มาแล้ว กดจอใหญ่แล้วก็เพลย์กันนิดนึง นี่ก็เป็นที่ผมลองทำเป็น demo คร่าวๆนะครับ